Searching for sanctuary. You're caressing my sex bone. Oh, yeah. Now, yeah.
อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Retro gameZAA กับเกม Blaster Master ใน part ที่หกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ก็ด่านนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะ ยากตรงไหนอ่ะนี่ฮะ นี่ตรงนี้แหละ ตรงที่ ตรงที่เวลาเราขับรถไปตามพื้นน้ำแข็งนะครับผม มันจะลื่นไถลสิฮะ <laughs> แล้วมันเป็นอะไรที่ลื่นแบบโคตรเวอร์เลยนะฮะ ตั้งแต่ผมเคยเล่นเกมหลายๆเกมมานะครับผมในด่านน้ำแข็งนะ ของหลายๆเกมเลยนะ คือความลื่นของเกมอื่นนะฮะ ผมว่าเทียบเกมนี้ไม่ได้เลยมันลื่นมากอะฮะ ลื่นแบบเวอร์เลยดีกว่า เนี่ยจนกระทั่งผมแบบแทบจะวิ่งไม่ได้เลยฮะ เนี่ยสังเกตนะล้อผมฟรีอยู่ตลอดเวลาเลย ดูดิโดดแค่นี้โดดไม่ค่อยจะขึ้นเลย <laughs> โอ้ย มันเลยไปเลยมา เดี๋ยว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 ลื่นขนาดไหนฮะ อึ๊บ โอเค เข้าประตูด้านบนนะฮะ ปุ๊บ ระวังไอ้ตัวนี้ให้ดีนะครับผม มันจะปล่อยไอ้ลูกกลมๆมานะฮะ มันก็จะไหลมาตามพื้นแบบนี้ อย่าไปโดนมันนะผม ถ้าโดนแล้วเลือดลดเยอะมากนะ ไอ้ลูกเนี้ย นั่นไงกูว่าแล้วลดทีละสองขีดนะ <laughs> อีกแล้ว โอ้ ขนาดว่าเราระวังแล้วนะเนี่ย โอเค โอ้โห มันจะลื่นอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย <laughs> ลื่นมากครับผม โอ้ย ไป โอเค อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ไอที่เห็นผมวิ่งไปวิ่งมานี่มันไม่ใช่อะไรนะ มันลื่นนะครับผม ผมพยายามที่จะเบรกนะฮะ โอ้นี่ ไอ้หนอนเอ้ย ไอ้หนอน โดนอีกแล้ว จะตายแล้วครับผม เหลือสามขีด เออ ปึ๊บ ดูดิ <laughs> เลยอ่ะ วิ่งแล้วเลย นั่น เอาเข้าไป อ้าว อะไรเนี่ย อัปเดต แอนตี้ไวรัสอะไรขึ้นมาอีก โอ้ โอเค ปิดแล้วฮะ ลืมปิดอัปเดตนะฮะ ในระหว่างที่เราอัดคลิปนะ ทุกทีเลยเวลาผมอัดคลิปแล้วแม่งอัปเดตโชว์เงี้ย บางทีก็ไม่ต้องอัปเดตตลอดเวลาก็ได้มั้งนะ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เฮ้ย ตรงนั้นมีจรวดสองอันครับผม โอ้ย ไปเอาได้นะผม แต่ว่าอย่าตกลงไปนะฮะ ตกลงไปนี่ยาวเลยนะ ตัวพีตัวพีฉันต้องการตัวพี อ่า ลุยครับ ปึ๊บ โอ้ย โอเค อึ๊บ ไปครับ เออเอ้ย เกือบแล้ว ระวังนะฮะ โอ้โห ล้อฟรี ล้อฟรี <laughs> อือข้างหน้าไม่มีกับระเบิด โอเค ค่อยๆลงมานะฮะ ค่อยๆลง ค่อยๆลง เดี๋ยวเลยฮะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกัน เอ่อ ตรงนี้ใส่จะต้องลงไปอะครับผม เนี่ยถ้าใครไม่รู้นี่ โอ้ย เอ้ย อ้าย นั่นไง ว่าแล้วเชียว โอ้ย แล้วไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย คือถ้าตกมาแล้วมันยาวเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย อ้าว ตรงนี้ไม่มีประตูด้วยสิ สงสัยต้องไปอีกทางครับผม ดีนะที่เราไม่ตกลงมาใส่หนามข้างบนนะฮะ <laughs> อันนี้ประตูอยู่นี่ฮะ เลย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  กลับมาก่อน กลับมาก่อน ดูเด้ มันวิ่งเลยไปเลยมาเนี่ย อึ๊บ โอเค อ่า โอ้โห นี่มันจะไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ไม่น่าพลาดเลยว่ะเมื่อกี้เนี้ย อึ๊บ โอ้โห เกือบโดน เออ เดี๋ยวกันนะ อ๋อ โอเค นึกออกแล้ว ไม่ ไม่ไกลมากครับผม โอเค ปึ๊บ สังเกต เอ้ย ไอตรงนี้ไงที่เราไปเอาจรวดสองอันเมื่อกี้เนี่ย อ่า รู้สึกพวก อ่า monster นี่มันจะตายหมดแล้วนะ ต้องโดดดีๆนะฮะ อืด ต้องใจเย็นนะฮะ เล่นด่านนี้ อย่าโลกนะฮะ ถ้าโลกนี่ตกแน่ๆ โอเค โดด เอาเอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 เฮ้ย โอ้โห ดีนะตรงนี้ไอ้นี่ตายไปแล้วอ่ะ ไอ้ตัวกับระเบิดนะฮะ อึ๊บ โอเค อะไรมันจะลื่นแค่ไหนนาด อ่า เจอประตูแล้วฮะ เอ้ยเลย เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย เดินลื่น <laughs> มันลื่นนะฮะ อืม ข้างบน ไปครับ ค่อยๆไปนะ เพราะว่า ระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ยมันจะมีไอตัวหนอนนะฮะ โอเค นี่แน่ รู้สึกว่าตัวผึ้งนี่ยิงแล้วมันจะได้ตัว พี มั้งเนี่ย ตอนนี้ต้องการตัว พี ด่วน เอาเลยเลยเลยอึด อะไรกันเนี้ยโอ้ย <laughs> อะไรมันจะลื่นแค่ไหนน่ะ อันนี้ไปเอ้ยโอเค อ่าอันนี้ อันนี้ตรงไปเลยครับผมข้างหน้าเดี๋ยวข้างบนมันจะมีประตูอ่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ปุ๊บ อ่ารู้สึกเราจะได้ไอเทมด้วยนะฮะ เอ้ย เยี่ยม ไปเลย อันนี้ต้องขึ้นข้างบนนะฮะ อื้อเกือบแล้ว <laughs> เกือบลงไปจูบหนามข้างล่างแล้ว โอ้โหมันลื่นมากอะฮะลื่นเวอร์มากเลย ลื่นแบบอลังการ กระยิบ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  กระยิบกระยิบ ไม่กล้าออกตัวแรงนะฮะเดี๋ยวเลย โอเค ไป อ่าเข้าประตูนี่แหละฮะ แมป แล้วก็ตรงไปเลยโอ้ เดี๋ยวกันนะมันจะมีตัวอะไรตกลงมาเนี่ย ไอ้หนอนโอเค ไอ้หนอน โอเคไอ้หนอน ไปครับ อันนี้ขึ้นข้างบนฮะ นี่ไหน กระดึบกระดึบกระดึบ เป็นอะไรที่โคตรเสียเวลามากครับช่วงนี้ <laughs> ลื่น อือนี่แน่ ปึ๊บโอ้ย แต่ไม่เป็นไรตรงนี้มีตัว พี โอเค เข้าประตูด้านอ่าด้านขวานะครับผม เลยเลย <laughs> ทางไหนต่อวะเนี่ย โอเควิ่งไปด้านล่างก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าตรงนี้แหละถึงแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนเราต้องพยายามเจาะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนให้ได้นะฮะ สังเกตนะทุกครั้งที่เรากดอ่าสตาร์ทนะครับผม ก้อนอิฐมันจะเกิดขึ้นมาใหม่นะ เห็นปะปุ๊บ บางทีเราเวลาเราเจาะมันผิดพลาดนะ เนี่ยอย่างผมพยายามที่จะเจาะแล้วขึ้นไปด้านบนนะฮะ แต่มันก็ <laughs> ไม่ work อ่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วางแผนใหม่ ต้องค่อยๆเจาะนะฮะ เอาอีพึ่งเอ้ย ต้องค่อยๆเจาะนะฮะ โอเค ไป ค่อยๆเจาะเป็นชั้นๆไปนะฮะ โอเค ปึ๊บ เฮ้ย จะลื่นไปไหนเนี่ย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมเอาคนลงได้เลยฮะ แต่ขอจอดรถก่อน จึ๊บ ลุยเลย ข้างในนี้ก็จะมีบอสอยู่นะฮะ เอ้า จะกดลงมันไม่เข้า นี่ฮะ ถ้าเลือดเต็มๆนี่วิ่งฝ่าตรงนี้ไปเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้มีตัวพีนี่หว่า ลืมดูไอ้ห่าเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวข้างหน้ามันมีให้เก็บอีกตัวพี โอเค ยิงตามก้อนหินไปเรื่อยๆนะ เผื่อจะมีไอเทมนะ ผมว่านะ แต่บางทีผมก็ขี้เกียจยิงเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองพิสูจน์ดูนะครับว่าไอสูตรที่เขาว่ากันเนี่ย เวลาสู้กับบอสเนี่ยครับผมมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เขาบอกให้กด start start รัวๆฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะ แต่ผมว่าไอ้สูตรเนี้ยมันใช้ได้กับบอสบางตัวนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ไป เดี๋ยวกันตรงไหนวะ อ่า ข้างล่างนี่เหรอ เอ๊ะไม่ใช่ดิ เฮ้ย ตรงนี้มีปืน โอเค อ่า เอ้า ยังไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวกันนะ โอ้ย อะไรเนี่ย ข้างบนมีทางไปนะฮะ แต่ผมไม่ไปนะครับผม เฮ้ย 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 ไอ้นี่ อ๋อ นี่ไงครับ เจอประตูละ คือถ้าเข้าประตูด้านขวาไปนี้ก็เจอบอสแล้วนะครับผม เอ้ย อ้าว อะไรเนี่ย โอ้ โอเค ลองดูนะครับผม กดสตาร์ท สตาร์ทรัวๆ โอเค พยายามเอาระเบิดกรอกปากมันนะครับผม แล้วก็สังเกตที่ตัวมันนะครับผม ถ้าหากมันมีแสงแบบ อ่ากระพริบกระพริบอะไรก็ อ่า เนี่ยแหละ ผมว่าได้แล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ยาวเลยอะ โอ้ยตายอะไรอย่างนี้ยิงได้ทั้งวันนะผม เรียบร้อยครับผม ตายซะแล้ว โอ้ย ลูกนี้ทำตั้งแต่ด่านแรกก็ดีแล้วฮะมัวแต่วิ่งไล่ยิงกับบอสอยู่ <laughs> คือผมเพิ่งทำเป็นนะ พอดีมีคนบอกมาผมก็ลองมาหัดทำดู โอเค เยี่ยมไปเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องกำจัดไอตัวข้างหน้าก่อนฮะตัวผึ้งนะฮะ เรายิงมันก่อน ไม่งั้นเราลงไปเราเสร็จมันแน่ มาที่ อ่า เรียบร้อย เอ้า ออกมาทำไมเนี่ย เอ่อ แล้วตอนนี้เราได้ความสามารถอะไรเพิ่มมาวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปึ๊บ เฮ้ยนี่เปล่า เฮ้ย โคตรเท่ฮะ ไต่กำแพงได้ด้วย โอ้ยตายแล้ว ผมอยากจะออกไปจากด่านนี้เต็มทีแล้วไม่ไหวแล้ว แม่งลื่นเหลือเกิน อะไรมันจะลื่นขนาดนั้น อ่ะดูดิ ตัวพีตัวเดียวยังเก็บไม่ได้สักที มันลื่นนะฮะ ดูดิ เอ้า อดแดก <laughs> ไปดีกว่าวะ อ่า ผึ้งเพียบเลยวะ โอเค ตาย รู้สึกว่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะ แล้วเข้าไปที่ประตูด้านซ้าย อ่า เอาเอาเล็งตรงๆ โอเค เยี่ยม ไปเลยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นั่นไง โคตรเกลียดไอตัวหนอนนี่เลยว่ะ โอเค กลับไปสู่แอเรียที่ห้านะครับผมในด่านน้ำนะครับผม ปึ๊บ โอ้ย หอย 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 อ่า ไปครับ รู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปที่ด่านหนึ่งนะ โอเค ผมจำทางได้อยู่ ปึ๊บ เอ๊ะ ใช่ปะวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องกลับไปที่ด่านหนึ่งแล้ววะ ตอนนี้เราอยู่ area area ที่สี่ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ด่านหนึ่งก่อนแล้วกัน กลับไปที่ด่านหนึ่ง รู้สึกว่ากลับไปที่ด่านหนึ่งแล้วก็เข้าไปสู่ด่านสองหรือเปล่านะ ผมว่าทางเข้าในด่านต่อไปน่าจะอยู่ในด่านที่สองเนี่ยนะฮะ <laughs> ดูดิ อะไรมันจะกระโดดยากขนาดนี้วะ อันนี้เหมือนกับว่ามันมันติดมาจากด่านน้ำแข็งนะครับผม คือการบังคับมัน พอกลับมาเล่นด่านหนึ่งใหม่แม่งดูดิ ขับเลยไปเลยมา <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะลงไปเอาตัวเฮดนะฮะข้างล่าง ปั๊บ อ่า เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีว่ะ เอ้า อดเลย ขึ้นไปเอาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน อีกที อีกที เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ อ๋อ รู้สึกว่าเราจะต้องไปเอาไอเทมนะฮะ คิดว่าน่าจะอยู่กับบอสด่านต่อไปเนี่ยแหละ มันจะทำให้รถของเรานะ สามารถปีนบนเพดานได้นะ ตอนนี้เราปีนได้แค่บนฝาผนังนะครับผม ไป ไปก่อนแล้วกัน อึบ ไปเล่นด่านน้ำแข็งมาครับผม พอเวลามาเล่นด่านปกติแม่งรู้สึก <laughs> เก่งไปหมดเลย เวลากระโดด กูเลย โอเค นี่แน่ นี่แน่ ยาว อ่า แล้วก็ลงไปข้างล่างครับผม เข้าสู่ด่านสองนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะ ปุ๊บ เยี่ยม ไอตัวนี้ก็แสบเหมือนกันนะ ไอตัวที่มันลอยๆเนี่ยฮะ เฮ้ย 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 เอ้า โดนกลับระเบิดอีก ไปดีกว่าเว้ย แอเรียที่สองนะฮะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย ไอ้หนอนเอ้ย โอเคครับ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ อย่างงก อย่างงก <laughs> กลับมาตัวพีอีก แม่งไม่คุ้มเลย อ่า ไปทางนี้ป่าวะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ ไปทางนี้เปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ๊ะ ปึ๊บ เอาตัวพี เฮ้ย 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 ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวกันนะ อืม ช่อง ช่องนี้ก็เป็นช่องที่เรามา เอ้ย ไม่ใช่ครับผม ช่องเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะไปที่ด่าน ด่านที่สามอะฮะ อ่าโอเค ไม่แน่ใจนะครับผม ขอลองลงไปสำรวจดูก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้มีทางไป อ่า ลองเข้าดูนะฮะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่คุ้นอะ ไม่คุ้น คือในด่านหลังๆนะครับผม เส้นทางมันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะ บางทีผมก็ต้องมั่วไปนะ เอ้า ต้องสุ่มไปอะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่วะ เฮ้ย ตัน ไงดีวะเนี่ย เอา อีหนอนเอ้ย โคตรเกลียดเลย อืม เอา ไอ้นี่เป็นหนอนดำนะครับผม เล่นไปเล่นมามันจะมีหนอนแดงด้วยนะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้น่าจะไปด่าน ด่านสาม มาทางนี้หรือเปล่าวะ เอ้า ตรงนี้ก็ตัน ไปไม่ได้ครับผม โอเค ลองอ้อมมาฝั่งนี้ดูนะ อ่ะ ทางนี้มีช่องครับผม เฮ้ย ช่องนี้เปล่า เฮ้ย น่าจะใช่นะ ผมว่านะ เออ เดี๋ยวก่อน อ่า ตรงนี้แหละครับผม ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาสูงนะฮะ นี่ เราก็ใช้ความสามารถของรถเราที่ได้มาเนี่ยแหละครับผมในการปีนป่ายหน้าผา แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับผม เฮ้ย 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 ตก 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 ไอ้ห่า เอ้ย เดี๋ยวกัน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคทิ้งตัวลงมา ฟึบ โอเค ไป ฟึบ น่าจะทางนี้ฮะ พอถึงตรงนี้ก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่แล้วฮะ นี่ขอตัวพีหน่อย อ่า เจอแล้วครับ โอเค ก็สำหรับ Blaster Master ใน part นี้นะครับผม ก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน ยังไงก็รอติดตามกันต่อใน part หน้าเลยแล้วกันครับผม เกมนี้ใกล้จะจบแล้วล่ะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย